อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็สอนวิธีการตั้งค่านะครับ การเปลี่ยนชื่อ WiFi ตัวเราเตอร์นะครับอ่า ZTE นะครับ ZXHN นะครับ H สอง เก้า แปด A นะครับ ในโหมด Access Point นะครับ ในกรณีที่ตั้งอ่าเราตัวเราเตอร์นะครับ ถูกตั้งค่าในโหมด Access Point นะครับ ตัวเราเตอร์จะไม่จ่าย ไอ พี นะครับ ดังนั้นวิธีการเข้าหน้าตั้งค่าของตัวเราเตอร์ที่เป็น Access Point นะครับ จะต้องทำการ fix ไอ พี บนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ ให้อยู่ในวงแลนเดียวกันกับตัวเราเตอร์ก่อนนะครับ จึงจะสามารถเข้าหน้าตั้งค่าได้นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่านะครับ ให้ทำการตัดอินเทอร์เน็ตออกไปก่อนนะครับ ให้เหลือเฉพาะตัวเราเตอร์กับตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่าเท่านั้นนะครับ จากนั้นต่อสายแลนเข้าช่องแลนช่องแลนช่องใดช่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กที่ทำการตั้งค่านะครับ หลังจากต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ไปที่ Network Connection นะครับ ในการเข้า Network Connection จะทำได้ด้วยกัน สอง วิธีนะครับ ก็คือพิมพ์ Search นะครับ Network นะครับ เมื่อเราพิมพ์คำว่า Network Connection นะครับ อาจจะพิมพ์ไม่ไม่หมดก็ได้นะครับ แต่ต้องพิมพ์ถ้าพิมพ์หมดหรือไม่หมดก็ได้นะครับ ก็จะขึ้นนะครับ เห็นนะครับคำว่า Network Connection ถ้าเราเจอแล้วก็ให้ทำการคลิกนะครับ ก็จะได้หน้าต่างตัว Network Connection มานะครับ จะเจอ driver ของตัว LAN นะครับ ที่เราต่อสาย LAN เข้ากับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่สองนะครับ ให้ไปที่คลิกขวาที่มุมล่างนะครับ ที่ไอคอนอินเทอร์เน็ตนะครับ หลังจากคลิกขวาแล้วจะเจอคำว่า Open Open Network นะครับ ให้เราเลือก Open Network นะครับ หลังจากนั้นจะเจอหน้าต่างขึ้นมานะครับ ให้เรามองหาคำว่า Change Adapter Option นะครับ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะได้ Network Connection นะครับ ตัวนี้จะเป็น Windows สิบ นะครับ ในส่วนใครที่เป็น Windows อื่นๆนะครับ ก็ลอง adapt ดูนะครับ ตามนี้นะครับ ก็หลังจากที่เราเข้าหน้า Network Connection ได้แล้วนะครับ ให้ทำการดับเบิลคลิกที่ตัว Driver LAN นะครับ เมื่อดับเบิลคลิกแล้วนะครับ ให้มองหาคำว่า Property นะครับ ด้านล่างนะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ จากนั้นให้มองหาคำว่า Internet Protocol เวอร์ชันสี่ นะครับ ค่าเดิมของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ จะเป็น Automatic นะครับ คือรับ ไอ พี อัตโนมัตินะครับ ให้เรา fix นะครับ เลือกเลือกลงมาด้านล่างนะครับ ให้ fix นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเอ็ดจุดสิบ นะครับ ตัว ไอ พี นี้นะครับ ให้ fix ให้อยู่ในวงแลนเดียวกันกับตัวเราเตอร์นะครับ ตัวเราเตอร์จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เมื่อเราเตอร์จอง ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเอ็ดจุดหนึ่ง แล้วนะครับ ตัวคอมพิวเตอร์จะใส่ ไอ พี ซ้ำไม่ได้นะครับ ดังนั้นเราจะต้องใส่ ไอ พี ที่อยู่ในวงแลนเดียวกัน ก็คือผมอันนี้ผมใส่เลือกใส่เป็นตัว สิบ นะครับ เพื่อให้มีความแตกต่างนะครับ หลังจากนั้นให้คลิกเลือกตรงช่อง Subnet Mask นะครับ มันก็จะเป็น Auto Subnet Mask ลงมานะครับ เป็น สองห้าห้า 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 แล้วก็ศูนย์นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ แล้วก็โอเคนะครับ เมื่อเรากดโอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ สังเกตนะครับ ตรง Detail นะครับ เห็นไหมครับ ผมคลิกคำว่า Detail นะครับ ก็จะเจอ ไอ พี ที่เรา fix นะครับ เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเอ็ดจุดสิบ นะครับ จากนั้นเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ในที่นี้จะใช้ Google Chrome นะครับ ให้ไปที่ ไอ พี ของตัวเราเตอร์นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะเจอหน้า Login นะครับ ที่เป็นหน้าตั้งค่าของตัวเราเตอร์นะครับ Username เป็น admin นะครับ ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ Password เป็น ais admin นะครับ ais admin นะครับ ตัวเล็กทั้งหมดเช่นกันนะครับ จากนั้นกด Login นะครับ หลังจากที่กด Login แล้วนะครับ ให้เรามองหาคำว่า ดับเบิลยู แลน setting นะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วมองหาคำว่า ดับเบิลยู แลน เอส เอส ไอ ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอค่าชื่อ Wi-Fi ที่ทางร้านตั้งค่าไปให้นะครับ ก็คือ ZTE Wi-Fi นะครับ ให้เราทำการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวรหัสผ่านด้วยก็ได้นะครับ ถ้าลูกค้าต้องการนะครับ อันนี้ผมตั้งค่าให้ดูเฉยๆนะครับ ให้หลังจากนั้นให้กด apply นะครับ แล้วก็ตัวบนนี้จะเป็น สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ตัวล่างนะครับ ที่จะเป็น เอส เอส ไอ ดี ห้า นะครับ จะเห็นว่า on อยู่นะครับ ให้เราทำการคลิกนะครับ หนึ่งครั้งครับ ตัวนี้จะเป็น ห้าจี นะครับ ผมก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนตามที่ร้านนะครับ อันนี้เราเปลี่ยนให้ดูเฉยๆนะครับ แล้วทำการกด apply เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อตัว Wi-Fi และรหัสผ่านของเราเตอร์ อ่า ZTE นะครับ เอช สอง เก้า แปด เอ นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวหลังจากที่เราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เรารอชื่อ Wi-Fi ทั้งตัวในส่วนของ สองจุดสี่ แล้วก็ ห้าจี on นะครับ on เรียบร้อย สมมุติว่า on เรียบร้อยแล้วนะครับ on ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อทำการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำการคลาย ไอ พี นะครับ คลาย ไอ พี ก็ไปที่เดิมนะครับ ไปที่ property นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ Internet Protocol เวอร์ชันสี่ นะครับ เราจะเห็นว่า ไอ พี ที่เรา fix ไว้ยังอยู่แบบนี้นะครับ ให้เลือกเป็นอัตโนมัตินะครับ ข้างบนนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ แล้วกดโอเคครับ หลังจากที่เรากดโอเค เรามากดคลิก Detail ดูนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มี ไอ พี อะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าในกรณีที่เราไม่ fix ไอ พี นะครับ แล้วเราเตอร์ไม่จ่าย ไอ พี นะครับ ตัว ไอ พี ก็จะไม่ขึ้นบนคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมกลับเข้าไปให้ดูอีกครั้งนะครับ ถ้ากรณีเรา fix นะครับ เห็นไหมครับ ไอ พี จะถูก fix เป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าแปดจุดสิบ นะครับ อ่า แล้วเรากลับเข้าไปคลาย fix นะครับ อันนี้ทำให้ให้ดูสองรอบเลยนะครับ อ่า หลังจากคลาย fix เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าหน้าตั้งค่าดูนะครับ จะเข้าได้ไหม เห็นไหมครับ มันก็จะเข้าไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ เหตุผลที่เข้าไม่ได้เพราะว่า ไอ พี ในส่วนของตัว Network Connection มันจะไม่มีนะครับ มันจะไม่โชว์นะครับ เพราะว่าเราเตอร์ไม่จ่าย ไอ พี นะครับ เห็นไหมครับ มันโชว์ก็จะโชว์เป็น ไอ พี อื่นนะครับ แต่จริงๆ คือไม่จ่าย ไอ พี นะครับ โอเคนะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านของตัว เร้าเตอร์ ZTE นะครับ H สอง เก้า แปด เอ นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดใครสนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้จากลิงก์ใต้คลิปนะครับ เป็นเร้าเตอร์ Access Point รุ่นหนึ่งที่เราขายค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้ต้องการอะไรที่มัน advance มากนะครับ ก็รองรับทั้งในส่วนของ สองจุดสี่จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ สเปคจะเป็น เอ ซี พันสอง นะครับ ส่วน แลน ก็จะเป็น Gigabit นะครับ ปกตินะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ